สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน่ารักมากเลย วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ศรีราชานะคะ กับคุณ
ชาตรีครับต้อมครับ
ต้อมนะคะ
ครับผม
พี่ดาด้านะไลฟ์สดมาตั้งเป็นอาทิตย์แล้วใช่ไหมต้อมว่าเอารถคันนี้ไปแต่ง
อ่า
ซึ่งรถคันนี้พี่ดาด้าประทับใจมากเลยที่คุณต้อมบอกพี่ดาด้าว่า พี่ดาด้าผมอยากซื้อบ้านพร้อมรถ ด้านนี้เลยค่ะบ้านของคุณต้อม ก็เป็นรถคันแรกในชีวิตของคุณต้อมด้วย ซึ่งอันนี้เป็นคลิปที่พี่ดาบอกอยากเก็บไว้เป็นที่ระลึกเลย
ใช่
คุณต้อมบอกว่าได้รถคันนี้ไปมีงานแล้ว
ครับ
ใช่ไหม
อาทิตย์หน้ามีลูกค้าแล้ว
ทำงาน ใช่อาทิตย์หน้ามีลูกค้าแล้ว ค่าขับรถเท่าไหร่นะต้อม
<laughs> เขาบอก1,500
1,500ค่าจ้างขับรถ1,500นะคะ จากเงินเดือนประจำอาชีพคุณต้อมจริงๆเนี่ยเราทำอาชีพอะไร
<laughs> ขับรถเทรลเลอร์ครับผม
ขับรถเทรลเลอร์นะคะ รายได้หลักอะเดือนหนึ่งประมาณเท่าไหร่คะคุณต้อม
ประมาณ20,000กว่าบาทครับผม
20,000กว่าๆเกือบ30,000นะคะ
ก็เป็นบางเดือนเหมือนกันครับ
เป็นบางเดือนก็ได้30,000 โอเค รู้ไหมว่าวันนี้พี่ดาด้านะตั้งใจนะคะนำรถคันนี้นะคะ มาให้จากกรุงเทพมาที่ศรีราชาเลยนะคะ แล้วก็อยากเนี่ยให้คุณต้อมพูดให้ลูกค้าพี่ดาด้าฟังเนาะว่าเราอ่ะเจอกันที่ไหน
ไม่ได้เจอเลยครับเจอ <laughs> เจอทางเพจ
ไม่ได้เจอ <laughs>
แล้วก็ ติดต่อกันทางเพจครับทางเฟซบุ๊กครับผมแล้วก็ขอเบอร์โทรครับ ก็ไม่คิดว่าจะได้หรอกครับ
<laughs> คือว่าจริงๆแล้วคุณสมบัติของคุณต้อมนะคุณต้อมน้องมีเครดิตคือมีสามารถเคยผ่อนมอเตอร์ไซค์อยู่ผ่อนมอเตอร์ไซค์มาหลายคันเนาะอย่างที่เราเห็นในบ้านเลยค่ะแล้วประวัติการผ่อนมอเตอร์ไซค์ของคุณต้อมอ่ะผ่อนดีประวัติดีทีนี้ก็กำลังซื้อบ้าน พอซื้อบ้านเสร็จเนาะต้อมเนาะพี่ดาบอกว่าคุณต้อมโอนบ้านยังคุณต้อมบอกโอนแล้วพี่ดาถ้างั้นเรามาซื้อรถกันคุณต้อมเนี่ย
ครับ
เป็นเจ้าบ้านได้รับสิทธิ์เจ้าบ้านไม่ต้องใช้คนค้ำ
อืม
ก็เลย
อันนี้ดีเลย
อันนี้ดีเลยใช่ไหมเพราะว่าคุณต้อมมาจากต่างจังหวัดจังหวัดอะไรนะคะ
อุบลราชธานีครับ
เป็นคนอุบลมาทำงานที่ศรีราชาแล้วทีนี้พอมาอยู่นี่ตัวคนเดียว อยากมีรถเนี่ยรถทำเงินแบบนี้ค่ะอยากมีรถทำเงินแล้วทีนี้ก็เลย พี่ดาช่วยต้อมหน่อย ก็เลยแนะนำต้อมว่างั้นเดี๋ยวคุณต้อมโอนบ้านให้เรียบร้อยแล้วก็ไปทำทะเบียนบ้านแล้วก็เอาทะเบียนบ้านที่เขียนว่าเจ้าบ้านอ่ะมาให้พี่ดาด้าหน่อยจริงไหมคุณต้อม
อ่าใช่ครับ
เนี่ยเป็นเรื่องจริงทั้งหมดเลยแล้วเคสเนี่ยเป็นเคสที่ประทับใจมากแล้วหลังจากที่คุณต้อมเปลี่ยนเป็นเจ้าบ้านในวันที่โอนบ้านหลังนี้เสร็จใช่ไหมคะก็ส่งเอกสารมาให้แล้วสัญญารถก็อนุมัติเลย
อืม
เนาะต้อมเนาะ
ผมก็ไม่คิดว่ามันจะได้เร็วเหมือนกัน
ต้อมก็ไม่คิดว่าจะได้เร็วแต่งานก็มาเร็วเหมือนกันเพราะว่างานประจำก็มีงานเสริมก็มีด้วยรถทำเงินคันนี้ซึ่งตอนนั้นน่ะยังแนะนำคุณต้อมเลยว่าคุณต้อม พี่ว่าคุณต้อมซื้อเป็นยาริสไหม
อืมเป็นรถเก๋ง
เนาะพี่เราบอกว่าคุณต้องซื้อเป็นยาริสไหมคุณต้องบอกไม่เอาพี่ดาด้าต้องอยากได้รถคันนี้เอาไว้ทำเงินเพิ่มจริงไหม
อ่าใช่ครับ
โอเค แล้วพี่อยากให้ต้องคุยอย่างหนึ่งคือเรื่องกันชนหลัง
ก็ไม่คิดว่าจะได้อะพี่
ใช่ไหม
พอเช็คสอบถามปุ๊บเขาบอกว่าได้ก็โอ้ดีใจมากครับผม
ไม่ได้จะแถมกันชนหลังให้ คุณต้อมบอกว่าพี่ดาผมสูง158แล้วบอกคุณต้อมรถแบบเนี้ยเขาไม่ติดกันชนหลังกัน คุณต้อมบอกพี่ดาผมอะตัวเล็กผมอยากได้กันชนหลังได้ต้อมเดี๋ยวพี่อะจะหาให้ ก็วันที่มีเจ้าที่บอกต้อมใช่ไหม
ใช่ครับ
ว่ารถอะได้อะไรบ้าง รถก็มีกันชนหลังใช่ไหมต้อมทีนี้
มีครับผม
พอเจ้าหน้าที่โทรมาสัมภาษณ์ต้อมว่ารถมีกันชนหลัง
ครับ
สิ่งแรกนะคะ เสียงแรกที่ต้อมบอกพี่ดาว่าอะไรต้อม
บอกโอ้พี่จริงๆเหรอดีใจมาก
<laughs> นี่เลยสิ่งที่พี่ประทับใจมากว่าต้องบอกว่าพี่ดาต้อมดีใจมาก ที่รถมีกันชนหลัง ซึ่งก่อนหน้านี้พี่ไม่เคยคิดว่ากันชนหลังมันมีความหมายกับลูกค้าขนาดนี้
อ่า
ทีนี้พอต้องบอกดีใจมันเหมือนเป็นความสุข
อ่าใช่ครับ
เป็นความสุขที่แบบเอ้ยเราได้ทำให้ใครสักคนนึงเอ้ยแบบแค่กันชนหลังอันเดียวอะแต่มันคือความสุขของเขามากๆเลยก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณต้อมมากๆเลยนะคะ
ครับ ครับผม ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวจะเก็บคลิปนี้ไว้เป็นที่ระลึก แล้วก็ขอให้คุณต้อมนะ
ครับ
รวยๆ
สาธุสาธุ
เฮงๆ
สาธุ
มีรถคันนี้นะ เป็นรถคันแรกนะ แล้วก็มีอีก 20 คันเลย
อ้าวสาธุครับ
ถ้ามี 20 คันนะรวยอย่าลืมพี่ดานะ
โอเคครับผม
แบบมารับพี่มาเป็นแม่ยานางเหมือนเดิม
<laughs>
นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ